สวัสดีครับ ผมมิกจากมิกฟาร์มยา Channel เช่นเดิมนะฮะวันนี้มาอัปเดตสถานการณ์โควิด -19 ที่ประเทศฝั่งตะวันตก ประเทศผู้นำโลกอย่างอเมริกากันหน่อยนะฮะ ก็ตามหัวข้อข่าวก็คือจะเป็นเรื่องของรายงานสถานการณ์โควิด -19 ระลอกที่ 4 ณประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะ ผมไม่ได้อยู่อเมริกานะ ก็สถานการณ์ของอเมริกานะ <laughs> คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักประเทศผู้นำโลกอย่างอเมริกาเนาะซึ่งขณะนี้ได้เผชิญสถานการณ์โควิด -19 ระลอกที่ 4 นะฮะมีเคสโควิดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในหลายรัฐ ถึงแม้เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะฮะอเมริกาเป็นหนึ่งในประเทศ ระดับต้นๆเลยนะที่ฉีดวัคซีนโควิดให้กับประชาชนเกินครึ่งนะฮะตามเป้าหมายของโจไบเดนนะฮะซึ่งท่านได้ออกมาประกาศว่าสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้หลั่นล้าตามปกติได้เลยนะฮะไม่ต้องสวมหน้ากาก จากข่าวนี้ทำให้ประชากรที่สหรัฐหลายคนได้กลับมาใช้ชีวิตปกติ แต่หลังจากนั้นผ่านไปไม่กี่เดือนนะเคสกลับพุ่งสูงขึ้นนะ ซึ่งจะเป็น ในกลุ่มคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะฮะหรือกลุ่มเด็กที่ต่ำกว่า 12 ปี ก็รู้ๆกันอยู่ต่ำกว่า 12 ปียังไม่มีอนุมัติเนาะ FDA ยังไม่อนุมัติ ซึ่งเป็นการกลับมาของสถานการณ์โควิด -19 ระลอกที่ 4 มีสถิติจาก Center of Disease Control and Prevention หรือ CDC กรมควบคุมโรคเขาเนาะได้บันทึกณวันที่ 8 กันยานะฮะ ว่ามีผู้ติดเชื้อทั้งหมด 40 กว่าล้านคนแล้วนะฮะจากประชากรทั้งหมดของเขาเนี่ย333 ล้านคนโดยประมาณ ณ ตอนนี้ประชากรของสหรัฐได้ฉีดครบโดสไปแล้วกว่า 179 ล้านคน และกลุ่มที่ยังฉีดไม่ครบโดส 209 ล้านคนนะ ได้บันทึกณวันที่ 14 กันยา 2021 นะฮะ สำหรับบางรัฐถึงกับประกาศว่ามีเตียงไม่พอสำหรับคนไข้โควิดนะฮะ โดยเฉพาะกลุ่มเด็กที่ต้องแอดมิดในตึกกุมาร แพทย์นะฮะ ทาง CDC ขอความร่วมมือขอให้ประชาชนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนควรมารับวัคซีนป้องกันโควิด -19 และบางรัฐถึงกับมีการให้เงินรางวัลเลยนะ กับผู้ที่มาฉีดวัคซีนโควิด -19 นะฮะ เข็มแรกถึง100เหรียญเลยนะฮะโอ้3,200โดยประมาณนะ บางรัฐแจกหูฟัง Apple iPod เลยนะ Apple นะฮะหูฟังไร้สาย Apple เลยนะสำหรับคนที่มาฉีดเข็มแรกเช่นกัน อ่านข่าวแล้วรู้สึกเศร้าใจ ประเทศเราแย่งวัคซีนกันประเทศเขาแบบต้องรณรงค์ให้มาฉีด โอ้โห มันต่างกันนะ โอเค ขอบคุณแหล่งข้อมูลจาก cdc.gov เนาะ เรียบเรียงจากเพจของ สัพเพเหระ MISC News นะฮะ ขอบคุณที่รับชมครับ เป็นกำลังใจให้เรานะฮะ กด subscribe กดกระดิ่งได้นะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ